คนขี้เหงาโอ้มันไม่ได้จำกัดเพศนะมีความรู้สึกต้องการใครสักคนหนึ่งเข้าใจเป็นเพื่อนมันก็มีคนเข้าใจคนประเภทนี้ครับซึ่งยอดฮิตกันสมัยนี้ก็เรียกว่าเด็ก N ใช่ไหมครับถ้ามาบอกกับผมเนี่ยผมเข้าใจว่าเป็น entrance นะพวกนี้นะครับเป็นสอบเข้าปรากฏว่าเป็น entertain เป็นคนที่ช่วยไปเป็นเพื่อนผ่อนคลายให้ความสุขไปร่วมปาร์ตี้บางทีมันก็เลยเถิดเหมือนกันนะเหมือนกับบริการทางเพศไปเลย สวัสดีครับคนเราเนี่ยต้องการเพื่อนเอาละแต่มันมีสิ่งบางอย่างสะท้อนให้เราเห็นนะครับเราทำความเข้าใจกันหน่อยได้ไหมฮะคนเหงาเนี่ยถ้าเราสังเกตนะไม่ได้แปลว่าเขาตัวคนเดียวแล้วไม่มีเพื่อนเลยไม่ได้หมายความว่าทุกคนตายไปจากชีวิตของเขาส่วนใหญ่คือคนที่เขาคาดหวังยังมีชีวิตอยู่คนที่เขารักแต่คนเหล่านั้นอาจจะไม่ได้อยู่ใกล้เขาหรือเนื่องจากเขาเป็นคนมีบุคลิกที่เรียกว่าเก็บเนื้อเก็บตัวเป็นคนสันโดษแล้วคนอื่นก็รู้สึกว่าเอ้ยเขามีขอบเขตมีบริเวณเราไม่รู้จะคุยไม่รู้จะพูดอะไรกับเขาในที่สุดมันก็เลยถูกทิ้งอะครับไม่มีอะไรน่ากลัวเท่ากับความรู้สึกว่าไม่มีคนนี้อยู่ในโลกไอ้นี่น่ากลัวมากมันเยอะขึ้นนะมันเยอะขึ้นท่ามกลางคนอยู่รอบตัวจะมีคนบ่นว่าเหงาไม่ได้แปลว่าเดินอยู่ในป่าฉันอยู่ในกระต๊อบคนพวกนั้นไม่เคยบ่นเหงาหรอกครับจริงๆนะมันมีเพลงโบราณลูกทุ่งนะฉันมีฟ้าเป็นมุ้งมียุงเป็นเพื่อนพวกเขามีทัศนคติที่เขาไม่ได้รู้สึกเหงาแต่คนในเมืองเนี่ยคนเยอะแยะไปหมดเขารู้สึกว่าไอ้คนที่เขาคาดหวังเนี่ยไม่ได้อยู่กับเขามันก็เลยเหงาผมชอบฟังเพลงหนึ่งของ The Blues Brothers เนี่ยนะครับบอกว่า everybody needs somebody เราทุกคนต้องการใครสักคนหนึ่งก็จะทำให้คิดถึงคนหนึ่งพูดเอาไว้ดีๆนะครับเขาบอกว่าเราเนี่ยทุกคนมีป้ายที่มองไม่เห็นเนี่ยแขวนคอกันอยู่และป้ายนั้นนะเขียนบอกว่าโปรดสนใจฉันแต่มันไม่มีใครเอามาพูดกันบ่อยผมมีเพื่อนตอนสมัยเรียนแล้วก็เป็นลูกร้านทองแสงสุวรรณเป็นเพื่อนกันก็เวลาเรากลับมาบ้านก็ต้องเดินผ่านบ้านเพื่อนก่อนพอถึงบ้านปั๊บโบกไม้โบกมือกับเราเสร็จปั๊บเนี่ยนะฮะแกเข้าบ้านปั๊บแกก็จะทักว่ามาแล้ว <laughs> ตะโกนอาอีอาแม่อาอึ้มอะไรของแกก็ว่ากันไปเอ๊ะผมก็สงสัยนะมันจะตะโกนบอกทำไมของมันเนาะมันมาแล้วใครๆก็เห็นแต่ก็เป็นอย่างนี้ทุกวันวันแล้ววันเล่ามีบางคนอยากให้คนรู้ว่ามาแล้วแต่มีบางคนนั้นอยากจะบอกกับทุกคนว่าฉันมาแล้วเพราะฉันคิดถึงเธอนั่นหมายความว่าทุกคนต้องการซึ่งกันและกันหรือไม่ก็คงจะต้องหาแมวหาสุนัขหาสัตว์เลี้ยงอะไรขึ้นมาไอ้ดีก็ดีไปนะถ้าได้เพื่อนอะไรที่มันแปลกๆไปหน่อยบางทีก็เฮ้ยอะไรกันนี่ก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะครับไม่เป็นไรละครับเอาเถอะให้เรามีเพื่อนมีหลักการ สวยๆของพระเยซูสอนสาวกเอาไว้นะครับในแมทธิวบทที่7ข้อ12อันนี้ผมถือว่าเป็นกฎทองคำเลยนะฮะพระคัมภีร์บอกว่าจงปฏิบัติต่อผู้อื่นเหมือนอย่างที่ท่านอยากให้คนอื่นเนี่ยปฏิบัติต่อท่านคุณอยากได้เพื่อนคุณก็ต้องเป็นเพื่อนเขาคุณอยากให้เขายิ้มเราก็ยิ้มกับเขาคุณอยากจะให้เขาใจดีด้วยคุณก็ต้องใจดีดูเหมือนว่าเราจะต้องเปิดตัวออกไปก่อนสนใจเขาก่อนจริงใจต่อเขาเราก็จะได้รับความจริงใจกลับมาอย่างนี้เป็นต้นเราจะต้องสร้างมิตรภาพเกิดขึ้นแล้วล่ะโดยที่เราใส่ใจกับคนอื่นเพื่อนที่ร่วมงานกับเราใส่ใจเขาสักนิดทักทายชวนกินข้าวเฮ้ยกลับบ้านด้วยกันไหมแล้วเขาก็ไม่กล้าบอกใครนะครับมาทักซะหน่อยเป็นไรอะดูซึมๆไปโดยเฉพาะคนเป็นเจ้านายเนี่ยนะก็อาจจะต้องสังเกตลูกน้องหน่อยนะครับว่าเป็นอะไรไปไหมบางทีมันช่วยให้เราประเมินสถานการณ์ว่าเราจะต้องนำใครต่อใครเนี่ยให้ก้าวหน้าเดินหน้าต่อไปทำไมเราถึงต้องมีรีทีทมีเตะฟุตบอลเชื่อมความสัมพันธ์ทำไมเรามีไปเยี่ยมเยียนที่บ้านก็เพื่อให้เรารู้ว่าห่วงใยนะสนใจความเป็นอยู่นะเรื่องของรางวี่รางวัลคำชมเชยคำปลอบใจบางคนถูกตำหนิมานะครับจากงานที่ไปทำมาแล้วมันพลาดอาจจะโดนอะไรแรงๆไปหน่อยโดนคำพูดต่อว่าไปนิดคืออารมณ์ตอนนั้นอ่ะมันเกิดขึ้นก็เก็บเข้ามาใช่ไหมครับไม่มีที่ระบายผมว่าเกิดขึ้นทุกที่ครับในบ้านเราบางทีสามีไปทำงานเนาะภรรยาก็จะเริ่มรับรู้แล้วเขาก็ไปทำงานแต่บางทีก็รู้สึกเหี่ยวๆไปหน่อยว่าเหมือนกับถูกทอดทิ้งไม่ได้สนใจลูกๆก็จะมีความรู้สึกว่าไม่ค่อยได้เห็นหน้าป๊าเลยก็ต้องกลับมา entertain เขาพนักงาน staff นักศึกษาโอ้ยผมว่านะหลายๆคนมีโอกาสที่จะต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้ต้องการใครสักคนหนึ่งที่จะมองออกแล้วก็เข้ามาแล้วก็เฮ้ยเป็นอะไรไปดูหนังกันเราเลี้ยงเอาหน้าอย่างนั้นอย่างนี้มันก็จะทำให้ผ่อนคลายแล้วก็มีโอกาสได้ระบายถึงสิ่งที่คับข้องใจนะครับเราช่วยกันไปช่วยกันมาแบบนี้มันก็จะช่วยให้สังคมน่าอยู่แล้วก็ทีมงานมันมีกำลังใจบางครั้งหัวหน้าอาจจะนึกไม่ถึงก็ได้นะไม่ทันสังเกตมันก็มีเรื่องที่เขาแบกภาระอยู่แต่ถ้าเราได้ดูแลกันแล้วเราก็ไปบอกว่าหัวหน้าสมศักดิ์มันเครียดนะมันโดนเข้าไปหัวหน้าปลอบมันหน่อยหัวหน้าอาจจะมาบอกสมศักดิ์ไปกินกาแฟกันอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยนายห่วงใยเขาบอกว่าตั้งแต่เด็กมาแล้วนะฮะหรือคนเราทุกคนเนี่ยมีถังอารมณ์คนละใบคนละใบยิ่งโตยิ่งถังใหญ่ว่างั้นเถอะเหมือนเด็กเนี่ยสังเกตไหมครับเขาไปเล่นกับเพื่อนวิ่งวิ่งวิ่งเล่นเล่นสักพักหนึ่งเขาจะกลับมาแล้วเขาก็จะมากอดแม่เขาจะรู้สึกพอเขาได้เติมถังแล้วเขาก็ไปเล่นต่อเราโตแล้วเราบอกเราไม่ใช่เด็กแต่เรามีอาการแบบนั้นเนาะบางทีเราก็อยากถูกกอดผมมีเพื่อนเป็นฝรั่งนะครับวันหนึ่งผมแปลกใจมากแกบอกว่าเฮ้ยแพทกอดฉันหน่อยสิผมก็อะไรวะขอกอดกันง่ายๆเงี้ยเหรอฝรั่งเขาด้วยกันเขาเข้าใจเราสังคมเอเชียเราไม่ค่อยเข้าใจนะครับเขาก็กอดแล้วก็ ตบบ่าโอ้บางทีไม่ต้องการพูดระบายมากแต่ต้องการความเห็นใจการสัมผัสแล้วเขารู้สึกอ๋อขอบคุณมากฉันดีขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าไม่มีใครทำปล่อยเอาไว้ผมว่าเขาก็แย่เหมือนกันบางทีเขามีอะไรหนักๆมาเขาไม่ต้องการจะพูดอะไรมากหรอกแต่ว่าเฮ้ยเอานะสู้นะไม่เป็นไรนะไปกินลูกชิ้นเดี๋ยวเราเลี้ยงมันผ่อนคลายได้เลยนะครับไม่งั้นนะครับเวลาเราดูประกวดเพลงเขาไม่บอกเราโอ้ยคุณทั้งร้องเก่งแล้วยังเป็น entertainer ด้วยเห็นไหมฮะมันทำให้เราสดชื่นขึ้นไม่ต้องไปซื้อหรือไม่ต้องไปจ้างใครมาเป็นเพื่อนยังไงมันก็ไม่ใช่มิตรแท้ใช่ไหมครับมิตรภาพชั่วคราวมันไม่น่าเกิดขึ้นในสังคมปัจจุบันมันไม่น่าหรอกครับมนุษย์ต้องอยู่ด้วยกันถ้า เรียนรู้คำว่ามนุษยสัมพันธ์เนี่ยนะแล้วเราทำมันจริงๆจังๆผมว่าเรามีเพื่อนนะเราไม่มานั่งเล่นอะไรตัวคนเดียวอยู่ตลอดเวลามันก็พูดยากก็ต้องกันเอาไว้ว่าอย่าเสียทรัพย์อย่าเสียคนอย่าเสียศีลธรรมมันพายเราเสียได้ดีกว่าสิ่งที่เขามาเสแสร้งหลอกเพื่อจะเป็นเพื่อนเราแลกกับสตังค์สมัยก่อนเรามีของเล่นที่มันเล่นด้วยกันกระโดดหนังยางอย่างเงี้ยตั้งเตอย่างงี้เดี๋ยวนี้เราไม่มีเมื่อก่อนนี้บอกว่าเพื่อนแท้กับเพื่อนกินเพื่อนตายหายากใช่ไหมครับแต่ตอนนี้คงจะต้องบอกว่าเพื่อนชนิดไหนก็เอาแหละขอให้มันมีเถอะที่พอจะเข้าใจที่จะพูดกันได้นะครับมันสนุกกว่าด้วยกันเยอะนึกออกไหมครับเวลาไปไหนเรากอดคอกันเดินไปคุยกันมันมีความสุขเราไม่ต้องกลัวครับว่าเขาจะมายุ่มย่ามในชีวิตของเราเราเป็นเพื่อนกับใครเขาเนี่ยนะฮะก็เท่ากับเรามีขีดเส้นว่าฉันอนุญาตขนาดไหนถ้าคุณต้องการแค่นี้คุณก็มีขอบเขตของคุณแต่อย่าเป็นคนไร้เพื่อนเลยครับชีวิตมันต้องการใครสักคนหนึ่งและวันหนึ่งเราเจ็บไข้ได้ป่วยวันหนึ่งเรายังปรึกษาปัญหาหารืออะไรพวกนี้นะครับวันหนึ่งเราทุกข์ใจมีที่ระบายรักษามิตรภาพเอาไว้แล้วก็เราจะมีความสุขทีเดียวครับขอให้คุณเป็นนัก entertain นะครับ